พูดว่ารถโตโยโตโยต้าไม่เล็กสามทอ สามหนึ่งสี่เก้า ข้อความกรุณา เหลือในสักนิด นั่นไง ไปเร็วนะครับที่ครับรถโตโยต้า ไม่เล็กสามทอสามหนึ่งสี่เก้านะครับ นะข้อความกรุณาเหลือในก็สักนิด รถคันอื่นเขาไม่ออก ซึ่งอันนี้รถ เจ็ดปอนะครับศูนย์สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ หกทอสามหนึ่งสี่เจ็ด กรุณาไปเลือนรถให้เขาด้วยครับ จากห้องรถนั้นไป ไอ้ไรก็ไอ้หนุ่ยอ่ะ ว่าต่อไปเลยเออ ยืนชายคลองมองปลาเถงเออนานานับ ชมปลาตรับปลาไส้ ที่มันวายไว้วัน แข็งจริงเพิ่งรู้เหรอ ชมปลาทิวปลาร้อยนั้นปลาลำพัน แกงให้มันกินกับข้าว ไอ้เหนื่อยเด็กลำพล พี่ล่วงเออไม่ต้องเศร้ากังวล เศร้าเลยกันแดกแล้ว นั่นปลาตกตัวเต้าไอ้เทงเออเต่าปืนซักเออ ดูปลาลาเถาโนขอคน อ้วก เท้าจังปลานั้น ปลาฉลาดจะเลี้ยวเที่ยวเวียนวน ว่ายปลาปนกับฝูงปลา ว่ายไปตามอารมณ์ นั่นปลาลุ่มผกแป้นแป้น เทงเออมันแบนพลับ ขีบไม่ตับข้าวแล้วจี เวลากินไปล่วงเออระวังขี้มันคม บอก จำนำจิ้มก็เลยนะ อืม อืม เอาน้ำปลามุกใส่กันในแม่ตัวนี่ ใส่ดิบดีว่าหอมลงมั้ง เอาว่าเทียมกันน้อยน้อย เออบีบจำหนาวใจหาย ก็ลงยุ่งจำนำจิ้มออก อย่าคัดใจทาง เวลากินถึงเออระวังขี้มันคม นั่นปลาเปล่าตัวเท่าอีกแต่ปากมันเหมือนมีดคม ท้องตัวกลมปากอยู่เห็นลูกลวง ว้า ลาจะโดหล่อหัวเชงเออตัวเท้าทำ เอามาต้มยำลองแลกินแก่ควง ว้า ตาได้เต่าตัวใหญ่เอามาต้มใบม่วง น่ารักดวงเต็มกำรำออกหม้อน้อยไอ้ จัดเปรตว่าพลอยมือ เอ๊ะ พี่นุ้ยครับ นั่นป้ายอะไรพี่ อะไรน้องนั่นป้ายอะไรอ่ะ เขามีเขียนไว้ที่หน้าประตูบ้านนั้นอ่ะอ่านดูที่พี่นุ้ย นี่ อ่านแล่เธอนุ้ยเขาเขียนมาพรือ อ่านแล่จ้า เออวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดราชการไม่ได้พาความรู้มา ว้า น่ากลัวแต่วันอาทิตย์อ่านหนังสือไม่ออกโรงเรียนปิดไว้ <laughs> พี่เท่งอ่านดูดิครับอ่ะกูปักเลี้ยวคอไปลาวมึงงั้นไปเร็ว เฮ้น้อง เฮ้น้องน้องเด็ดครับบอกเราอ่านไม่ออกคนเดียวนี่ น้องเด็ดไปอ่านเองครับผมจะไปอ่านดูครับ โอ้ พวกเราโชคดีแล้ว ต่อไปนี้จะได้มีงานทำ หืมต่อไปนี้จะได้มีงานทำแล้วพวกเรา นะ แล้วเราจะได้มีเงินใช้ เพื่อจะได้อยู่รอดไงเพราะตอนนี้เราไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวครับ บ้านหลังนั้นเขาเขียนไว้หน้าบ้าน ว่ารับสมัครคนงานอย่างน้อยสี่คนพวกเรามาสี่คนพอดีไป ไปพบเจ้าบ้านของานเขาทำไป อ่า คนเราวันโชคดีไม่ทำงานเห็นเลย เอาไปหันได้อย่าตะลักอย่าตะลวงเขานี่เออไปครับไป ลงมาตียินดีนะตอนนี้ที่ปรึกษา องค์เจ้าควาดีใจพี่น้องนะไปเรื่อยไร บอกก็ว่าคนจนรีปากายขึ้นกราบไหว้เจ้าข้ามา อ๋อบอกว่าจะของาน โอ้นังเจรจาปาตินะตอนที่มาพบ นังเจรจาปาติว่าตอนที่มาพบ นังเคารพบอกว่าสถานการณ์นี้คือการมุ่งหมาย บอกว่าจากบ้านนาพวกเราปาปากาย จุดมุ่งหมายคือเงินทอง และสิ่งที่ต้องการ เออสวัสดีครับ โตแก
เออวักดีเลยวักดีเลย นี่พวกลูกมาแต่ไหนไปไหนสุดาไล่กันอ่ะ มาแต่ไหนอาบ้า ชื่อชื่อพังผู้นี่
ผมชื่อ เด็ดศักดิ์ครับ
ชื่อเล็กซักอ่ะ
ครับ
แล้วว่าตัวเอียกนั้นรู้ชื่อได้อ่ะ
ผมชื่อนายหน่วยครับ
โอ้ชื่อนายหน่วย อ่ะ
หน่วยไม่ใช่หน่วย ปันนั้นแหละเนี่ยเออลินคนจีนพิษกับคนไทย
มึงรู้ฟังมั่งไงหน่อยเออถึงกูเปล่าพุทธ กูไม่รู้ฟังคำเดียวไม่รู้แกพูดอะไรได้กูฟังไม่โตกไม่ออกเลย ไม่รู้อะไรได้แกฟังน้อยหน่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 อยไม่รู้อะไรได้ แล้วแล้วคงที่ซ้ำรู้สึกได้อ่ะ ฮะ รู้หนังสือได้ ไอ้ตุ๊ดกูสักว่าเอกอ่ะ ไอ้หัวมัก
ไอ้หนุ่ยต่อแกตามเสือเลย
อ๋อ กูจำปืนโล กูไม่โลกว้างกูพูดไม่โตกู
แล้วพวกแก เออพวกเราเนี่ยนะจะต้องเข้าใจด้วยแกถามอะไรต้องพูดให้รู้เรื่อง
แล้วผมไม่รู้กว้างแหน่ผมแรงผู้นี้
ก็บอกว่าชื่อหนูนุ้ยก็หมดเรื่อง
อันนี้ผมชื่อหนูนุ้ยครับเอาเฉยเลยเลยอ่ะไม่ใช่โลโลยเลยหนูนุ้ยนี่ หนูนุ้ยนั่งในโลโลยไม่โลโลโลยนี่ สัตว์ว่าให้ง่ายโลโลยไปแล้วนี่
ก็เจอนู่นก็บอกไว้นู่นนู่นอะไรแต่มันคนจีนก็ออกโลลอย
ไม่รอโลลอยไหน กูไอ้ปลอบเล่นถือจากนู่นหนุ่ยค่ายแต่วันนี้ อืมนี่หมูออกแล้วอะ เก็บวัดแล้วอะ เงียบจะพูดน้อยๆแล้ว มั่วตุกทีอะ ไอ้ปอบเล่นถือเมียนเป็นไฟตุกทีวันก่อนมันกันหนังจีบแม่กาดมจีนอยู่บนล่าแม่กาดมจีนก็โยช่วยแต่เออแก้มแดงผมยาวถึงโมงแต่หวานในปากแว่ง
อ๋อ
นางกินกินมันกุบตามมากูถือได้กูต้องการว่าเฉยมันช่วยนะ กูชื่อว่ากูเปลี่ยนชื่อว่าสุราเดชนู่นนุยเอ๊ะ กลับไปถึงบ้านมาจำไม่ได้ถึงมึงแหละ มันหยิกกบเด็กมันมันหยิก กูเล่นแค่ใต้ไปที่ดูข้างมุมปลวก แล้วมาอย่างครบมายังทำใจครบกูจักบัตรประชาชนอะไรมันจำได้เลย มาเออ บอกกูจักบัตรประชาชนอะไรถึงมันอ่านว่าหนูนุ้ยคุยเปลวถึงมันปล่อย มามึงเออ ได้ครบมาไม่ทันได้ครบกูตื่นนี่แต่มันนะ อ๋ออันมึงควันเออกูควันอ๋อ บ้าตั้งเรื่องกูเลยไม่มีตายโอ้กูไหม อืม แล้วแล้วคงร่างลูกถือได้อะผมจะทิ้งครับเอาเชิญถุยอ่ะอ๋อ ถุยยันพอเท่าแกเออ เทงท่อเองเทง ท่อสระเองไม่รู้สระเอง <laughs> กูไม่เคยได้ยินสระเองบ่อย ผมเท่ากูนึกเอานี้ เทงก็ไม่ใช่ถุยนั่งนะถุย มึงอย่างชัวเทงเออเทงถุยตัวต่อเหมือนกันกูนู่นนุยเป็นโลลอยด้วย ปิดมัดกินรวบตั้งร้อยตั้งโต๊ะไม่ทุกตัวเดียว โอ้พี่นุ้ยไม่รู้พูดอะไรมาก เท่าแก่เรียกว่าโลลอยก็หมายความว่าคุณกันละกันถ้าทุยก็หมายความว่าคุณเท่ง ตามใจกันนั้น แล้วแล้วลูกมาทำไรเนี่ย คือคือผมได้ เห็นประกาศเขียนไว้หน้าบ้าน ว่าเท่าแก่จะรับสมัครคนงานจริงหรือเปล่าครับ โอ้ว่ารับคนงานอยู่จริงแกเบา แต่ว่าเนี่ยเบาเออคงจะไม่ทุกวันมันเสืออยากจะแล้วนะบางคงบอกว่ามาทำงานมาทำงานมาอยู่ช่องสามวังข้องข้องนี่มากอ่ะ มาอยู่ช่องสามวังปลองจะข้องเรื่องอ่ะ แต่ผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะมีบัตรประชาชนติดมือมาด้วย แล้วแต่ยังเป็นใบเหลืองอยู่โอ้ลายพังนังไม่พูดอืมทำลายทำลายอืมใส่ลายใส่ลาย แต่ซึ่งเตือนมาก่อนอยู่ไหนอ่ะว่าว่ามากองอยู่มงจริงนู้ ฮะว่าอยู่มงจริงนู้ อยู่แค่มงจริง อยู่ในมงนู้ใช่
ใจบอกว่าอยู่ในเมืองนั่นแหละแต่ว่าคำของเขาออกโมง
อ้าว ไม่รู้ไอ้เปรได้ฟังไม่โต้กับเจ้ากู แล้วต้นมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วว่ามาได้ปีแล้วเลย นั่งเนี่ย ต้องนั่งว่าขี้หลัวมา ฮะ ต้องนั่งว่าจากเมืองจริงว่าขี้หลัวมาแล้ว เล่นมันไปหาหม้อเดียว
คือไม่ความมาแกมาจากเมืองจีนสมัยนั้นแกขี่เรือมา
เห็นว่าขี้รัวอ๋อ ฟังยากจริงอะ แต่ถึงมากันไล่คนมามากันไล่คงเลยมากันน้องนั่งนะว่าจำได้ว่ามากันแยกรอยแยกคงอ่ะ ฮะ เรียกกันทุกคน
ใช่ คือแกว่ามากันจัดรอยจัดคนเน่
เอาเฮ้ยกูว่าแยกรอยแยกคนอ่ะ นั่งเลยมาขี้ลัวมานี่นะมาในลัวนั้น คือคือว่า เรื่องคลึงมั่งมากนั่งคลึงมาน้อยน้อยเท่าเท่าเรื่องนั่ง ชอบโลกคลึงที่ความเมาคลึงพอครบแยกวางแล้วตายของหนึ่ง พอแยกวางแล้วตายของหนึ่งพอแยกวางแล้วตายของหนึ่ง แยกวางกันตายในเรือ
หาย คือไม่ความว่าแค่เรือมานั้นครบเจ็ดวันตายคนหนึ่งครบเจ็ดวันตายคนหนึ่งเอ้า
ผู้กูว่าแยกวางกันตายในเรือ แล้วตนไม่ตายละโกว่าไม่ตายแล้วแยกวางแล้วแยกวางแล้วก็ไม่ตาย ตนเออว่าเจ้าของเมียนี่แยกวางแล้วแยกวางแล้วไม่ตาย แล้วมาขึ้นเรือแค่ไหนมาขึ้นเรืออำเภอที่ช่องนั่ง อ๋อมาขึ้นเรือที่ชนนั่งเลยมาขึ้นเรืออำเภอที่ชงนั่งเลย นั่งเนี่ยทีนี้ว่าเจ้าของเมียก็มายิ่งคอยลุกอยู่ หือ มายิ่งใกล้ลุกอยู่
หาย แกมายื่นคอยรถอยู่เด้
เอาเฮ้ยมายื่นใกล้ลุกอยู่อ่ะ แต่จะลงได้พบรถไหมไม่พบล็อกเลยล็อกมั้งไม่มานี่ทีนี้ว่าเจ้าของเมียก็แยกกันแล้วทีนัง แยกกันมันน้น
อ่า
คือไม่ความมาแกกับเมียทุกคนเมียแยกกันนั่งไงแยกกันห้าล็อกนี่ โอ้กูว่าแยกกันนะ มันเรื่องอื่นทุกที่กู ไอ้เราถึงไปอยู่แค่ไหนไปอยู่อำเภอปากนางโด อำเภอปากนางจังหวัดนครมั่งเลยไปอยู่ปากนางนั่งเลย ไปอยู่ตรงไหนอ่ะไปอยู่หน้าโรงค้าซักข้างคลองนั่ง อ๋อไปทำงานไรอยู่ข้างแรกเออ ทำงานค่ายน้ำแข็งบอกค่ายน้ำแข็งไล่อยู่ลุงน้ำแข็งบอกค่ายว่างยังยังกาว่ากะถอกที่ถอกไล่ไปตามหลวง อะไร ทอรี่เมียตอนนี้หาย ว่าทอรี่ห้าปลาเด้ คือแกทอรี่ห้าปลาเห็นว่าทอรี่หาย ฝั่งมัวมัดกูแหละ นั่งแน่ว่าเจ้าของเมียก็ทอรี่ทอกได้ไปตามหลวง ตามภาษาคงยาคงจง แต่ถึงตอนน้ำท่วมนักที่วัดตอนอำเภอปีปูนตะลักตะไลที่คนตายกันมาก ในเดที่ปากนั่งเห็นว่าน้ำท่วมนัก แต่ตอนอยู่เพื่อ ว่าบางพังมกอ่ะ ว่าเจ้าของเมียอยู่ในรั้วนั่งแน่ นั่งแน่ตรงถอกที่ถอกได้ไปตามหลวง เวลาน้ำท่วมใหญ่ตรงนั้นนะ ในโรงฆ่าสัตว์นี่ก็เต็มไปหมกหัวหัวควายลอยน้ำมาก้องลุยนี่ อะไร หัวควายลอยน้ำ คือว่าหัวควายกับหัวหัวลอยน้ำมาเด้ พอมันอยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์ อ๋อหัวหัวกับหัวควายลอยน้ำมาในคลองนั่งแน่ ทีนี้ว่าเจ้าของเมียก็ไปถอกที่แหละ พอดีฮีมันคิดว่าควาย คิดว่าฮีแหกมอกนี่ ไอ้ไรวะ คือไม่ความว่าแกไปถอดแห่ พอดีแห่มันติดเอาหัวควาย แห่แหกหมด อ้าวกูกวางลอยเปรตเพ่ ไม่แน่ทีนี้ว่าเจ้าของเมียกับผาฮีกับบางเนี่ย ไม่ปักไม่ปักทำไรนี่กลางคืนว่าเจ้าของเมียนางอย่าพี่กลางลุงนี่ นี่กันลุงเลยหาย คือแกกับเมียนางเหยียบแพ้กันลุงอ้าว ลูลี่มัดแล้วกูกวางไม่ตกไม่หูแล้ว เกลอมัดกูแหละ นี่นี่เอาละ ผมจะถามเท่าแก่ว่า เท่าแก่ใจผมทำงานอะไรไม่ทราบหรอครับ งานที่ว่าตอนกลางไอ้ลือทำกับพอดีเมื่อลักปีแล้วนั้นลงที่ของว่าทางลงนี่พังมกอ่ะ น้ำท่วมใหญ่ ลงที่ข้าวพังมก ว่าไหวสร้างลงที่ไม้ขึ้นจากลง เออทำเป็นไม้ห่างก่อสร้างอ่ะก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าผิดตรงไหนเท่าแก่ช่วยแนะนำบ้างไม่พูดว่าแนะนำเองอ่ะ เลยเลย ไอ้เลยเลย ไอ้เลยเลยไอ้นุ้ย ว้าว ใช่ เท่าแกเรียกมันกูเบื่อไปแต่ในตะวัน มันเพื่อเรียกแต่กู ใช่นี่ ลูลูลูทำเป็นไม้ลงลูทำเป็นไม้ลงชื่อไม้อ่ะ ฮะ ลูทำเป็นไม้ลงชื่อไม้อ่ะ แล้วชื่อมันใส่ลามอยู่เป็นย่อมเป็นย่อมหมดแล้วอ๋อ ไอ้ไรนะมึงวะ นี่เห็นแกว่ากูจะชื่อไม้ให้อ๋อ คือว่าแกต้องการให้หมดเราทำลงที่ไม่ให้แกเด้เห็นว่าที่ไม่ให้ มัวไม่แล้วกู ยุงมันยังออกใจไม่แล้วฉะนั้น ก็บอกแต่ว่าทำได้ทำได้แต่แกทำได้ทำได้อ่ะครับ เอาละครับ เป็นนั้นว่าพวกเราทั้งสี่คนจะทำงานให้กับเท่าแก่นะ เออการต่อเช้าจากการลงมือทำงานแล้วพรุ่งนี้ทำงานเลยตอนเช้า ตอนเย็นนี้ว่าช่างหิ้งช่างปุงช่างชายช่างอิกไม้พร้อมอ่ะ แต่ว่าเรามาพูดเรื่องนี้กันก่อนนะครับพูดเรื่องไรอ่ะก็เรื่องค่าจ้างแรงงานนะครับ เท่าแก่ใจผมว่าเท่าไหร่ไม่ทราบครับโอ้เรื่องค่าจ้างแรงงานไงนี่มันเป็นอยู่มันมีอยู่สองแบบอ่ะ มีสองแบบอะไรบ้างครับ ค่าจ้างแรงงานนี้ไม่ความมามีสองแบบว่าอ่าลูกลูกมาทำงานบางว่านี่ลูกกินกับว่าหรือว่าหรือหุ้งกินเองหรือว่าบางบู้ คือคืออย่างนี้ครับนะเท่าแก่ ผมเข้าใจครับคำพูด คือพวกเราไม่ได้นำอุปกรณ์มานะไม่ได้นำถ้วยโถงโอ่งอ่างอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ พวกเราต้องกินอยู่กับเท่าแก่แหละครับ โอ้ลูกลูกกินอยู่กับว่าใช่ครับ ลายลายไม่พูดนะต้องคิดไปตามหลวงเลยเลย ไอ้เลยเลย ไอ้เลยเลย รู้ที่ก่อนเล่นเชียงไหนเชียงไอ้แม่มึงอยากแม่มึงนะ แม่มึงนี่แม่แม่มึงอยากนั่งพร้อมอยากแม่อ๋อ นี่แม่มึงนี่แม่แม่มึงอยากกับไอ้จ้านเกี้ยว ไอ้ไรอ่ะกวดกระทิงอ๋อ ไม่เถียกับไอ้ไรแล้วกูเลยด่ามันแล้ว ด่าแค่ไทยนี่เราเรียกกูมั่วไทยนักหน้านี่ พันพื้นี่ ว่าลูกมาทำงานบางบ้านนี่ลูกกินของลูกว่ากินของว่า ไอ้ไรกัน ต่อแกถ้ามามึงมาทำงานบ้านแกกินของมึงว่ากินของแก อืมไหนลือว่า ลือกินของมึงว่ากินของแกเลย อืมกับกูกินของแกกูกินของว่าเลย หนึ่งแล้วว่าถ้ามาลือมาทำงานบางว่าลือกินของลือว่ากินของว่า กินของว่าครับอันนี้แหละว่าไม่ต้องยุ่งใหญ่ลือเฮากินเอง อ่ากูอด โถพี่เท่งแม่ที่บายพี่นุ้ยแกเข้าใจซะ พี่นุ้ยก็เป็นคนปัญญาอ่อนสติตื้น อธิบายพูดให้แกเข้าใจสิ กูไม่รู้ทำพื้นแล้วนะ กูยอปากแย่งเขาในหู้แล้วนี่โมปรู้โมเป็นก้อน ที่แม่มันมึงโมเป็นน้ำมึงอยากแม่ม มาเทียมเพิ่มโมแต่มันบบุรุษโต โมจริงในบัดเออไปล่องหน่วยกู โมนั่นรู้โมแค่ควันนี่กันแล้ว อันนี้ ผมขึ้นบนเขาปีแดกปีแล้วขึ้นไปบ้านเกลือได้ต่อมาที่ควัก เออรอยอาทิตย์ควักอันนี้บอกให้ไปล่วงไปใกล้ในลาดวหิต ไม่รู้ไปตั้งใกล้ปลือไม่มีได้ตังบาทเดียวใครปลือมาได้ตังไงมึงเมกาทุกวันนำใจปากปลาไส้นำใจเสือคอไปอีตอนไปยื่นเท้าเอวยื่นแล่ต่อกูอยู่ชีปลามปลามปลามต่อใครอ่ะ ว่าต่อผมครับพักเราได้บ่ ว่าควักห้าบาทแท่งตายหกใครไม่แดกลง มันเราสามบาทมากก็ไม่แดกว่ามึงไม่เธออย่าเทิมเลยอย่างเย็ดออก แล้วมึงด่าเขาไทยมาว่ากูหยาบไทยหรอ เร็ด มันนั่งลูบต่อกูเอ๊ะครัวโมงเลือดเองไปให้ พอเราช่องชั่วโมงมาแล้วพอเราตีซ้ำใครอีเป็ดนั่นไม่มาแล้ว มาถึงบอกกูว่าควักควักที่บาทนั่นนะลวงจันเมาหมด ฉันนี่ส่งมากรุงเทพ มาใกล้พอฉันได้กำไรมั้งซึ่งว่ากูไม่ใกล้ที่บาทอีเมืองไปผ่อนไปกูตบตายโอ่งกัน มันนั่งลูบต่อกูชั่วโมงเลือไปให้ ไปพอเรื่องมาแล้วตีห้าใครอีตะวันเลยเรา ผมปลาป่วยกลุ่มโครมานี่ ควักที่บาทอาทิตย์นั่นนะลวงจันทร์ขึ้นในอาทิตย์ก่อนเลยว่ามึงไปพอนะกูตีตายกูไม่ได้ห้าบาทกูไม่ขายมึงไปผ่อนไป มันยังลูบต่อกูจนลุงไปไอ้พวกเจ้ากูแหล่ๆมันพลิกเราลูกเม็ดในหมดแล้ว เก่งเออเหยียดแม่มกูรำจนรองเลยนี่ ส้มน้ำหน้า โบไม่พันใคร แต่จะพูดได้โมโมตื้อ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 ได้โจ้เนี่ยวันนั้นกูตามเล่นเล่นกูว่าแค่ตายแค่รับมึงตามไม่เลยอ่ะกูตามไปล่องนุยตอนได้เมียไม่ไม่กูว่าต้องเลียฮะ แล้วมันเลียไหมมันตามเลยมึงเลียไหมนุยอ๋อ กลานเลียใช่อ่ะมันเข้มไม่ตายอ๋อ มึงทำปรัวเข้มอ่ะโอ้แม่ม จะลากกันนักหน้าคนคนหัวกอดสัตว์แต่วัน นี่พวกเรามาพูดเรื่องงานกันดีกว่าแล้วจะอดกันเข้าใจไหม มัวสนุกเล่นทะลึ่งกันอยู่เสียเวลาเออตามแรกนะครับ วันละเท่าไหร่ไม่ทราบครับ คือบางนี้นะว่าถ้าว่าลืออยู่กินกับว่านี่เอาวังหนึ่งสามสิบพออ่ะ ฮะ อยู่กินกับท่านวันละสามสิบนั่งแหละ โธ่เท่าแก่ครับ ผมขอวันละห้าสิบเถอะไม่ลายอ่ะวังห้าสิบอ่ะ ไอ้ทำไปได้นะโอ้ยแกนทำไปได้ อยู่อยู่ไปได้ไอ้พอได้อยู่พอได้กินนี่ ไอ้พอได้อยู่รอดรอดวันวันหนึ่งไอ้พอได้พาชีวิตวันวันหนึ่งเอออยู่ไปได้ เอาถ้างั้นก็เป็นนั้นว่า ผมรับงานทำกับเท่าแก่ครับ แต่ผมขอเวลาหนึ่งเดือนนะครับขอทำงานลายไม่พูด เออต่อโพกการลงมือทำงานกันได้นะต้องอย่างนี้ว่าที่ไปช่างยิ่งช่างชายอ่ะครับผม งอจะลงมือทำงานที่บ้านนี้พี่นะ โอ้นานูนุย เมื่อจะลงมือทำงานนั่นนะที่บ้านนี้ เมื่อเลี้ยงชีวีอยู่ได้เราจะไม่ไปไหน พอต้องการซื้อประชาการลับ อยู่ในสายไพรจะตั้งหม้อไทยดัดใจ พร้อมด้วยไพรแสนคน
อ่อนนะพร้อมด้วยปลายสามคน สำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาแค่นี้นะครับ เพราะทาง โรงเรียนก็บอกว่าวันพรุ่งนี้โรงเรียนเปิด จะต้องเก็บอุปกรณ์ จะต้องทำความสะอาดให้กับสถานที่ นะเขาสั่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหน้ามีเวลาพบกันไหม คืนพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องอยากจะไปดูไปชม ก็ไปที่ซอยหน้าทองซอยซี่นะครับ ห้วยกว้างแน่นอนโปรดติดตาม นะ ขอให้พี่น้องกลับบ้านโชคดีมีความสุข ขอให้อายุวันโนสุขทั้งพลังทุกคนสวัสดีครับ